ข้าพเจ้าอธิษฐานอวยพรให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์ และเจริญสุขทุกประการตามที่จิตวิญญาณของท่านนั้นจำเริญอยู่ เห็นไหมคะว่าจิตวิญญาณของเรามีผลต่อร่างกายต่อความเจริญของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของเราให้อยู่ในสภาพที่ดี อ่านพระวจนะของพระเจ้านะคะ แล้วก็รักษาจิตใจของเราให้มีความคิดด้านบวกอยู่เสมอ เพราะว่าถ้าจิตใจของเราเข้มแข็ง จิตใจจิตวิญญาณของเราดี เราก็จะมีสุขภาพที่ดี เราก็จะมีความเจริญในทุกๆด้าน อย่างกับจิตวิญญาณของเราที่จำเริญอยู่นั้น เพราะฉะนั้นจิตใจเป็นต้นแบบนะ ถ้าจิตใจของเราดี ทุกสิ่งของเราดีด้วย แต่ถ้าจิตใจของเราไม่ดี ทุกสิ่งก็แย่ลงนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เราควบคุมจิตใจความคิดของเราให้อยู่ในพระวจนะของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้าหวังว่าพี่น้องทุกคนจะได้รับพระพรจากช่องแบ่งปันพระวจนะพระเจ้าของเรานะคะ ถ้าพี่น้องได้รับพระพรหรือตรงกับพี่น้อง ขอพี่น้องช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมของเราในการที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าออกมาเพิ่มขึ้นนะคะ ขออวยพรพี่น้องทุกคนที่พระวจนะของพระเจ้าจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้อง และจะไม่มีใครเลยที่จะขาดพระพร ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ